กุ้งย่างกับปลาหมึกย่าง น่าทานไหมคะ สวัสดีค่ะ Lek Channel นะคะ วันนี้จะมาทำกุ้งย่างกับปลาหมึกย่างนะคะ ใช้ปั่นเอานะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ด ปั่นเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ เรามาปรุงน้ำจิ้ม ใส่มะนาว ใช้มะนาวไป2 ลูกค่ะ ใส่น้ำปลาไป1ช้อนโต๊ะครึ่ง เดี๋ยวเรามาย่างกุ้งกับปลาหมึก ย่างกุ้งก่อนนะคะ ย่างไม่นานนะคะ ใช้เวลาประมาณ 2-3 นาทีก็เสร็จ ย่างกุ้งเสร็จแล้วก็ย่างปลาหมึกต่อเลยนะคะ จะไม่ทำเยอะนะคะ ทำแต่พอกิน ถ้าย่างเยอะแล้วกินไม่หมดก็เสียดาย ย่างแต่พอกินกันนะคะ ช่องของเล็กก็จะทำเกี่ยวกับอาหารนะคะ ของกินทุกอย่างที่ทำทานนะคะ ปลาหมึกย่างสุกแล้วนะคะ ตักใส่จานได้เลยค่ะ กุ้งกับปลาหมึกเสร็จแล้วนะคะ สีสันน่าทานไหมคะ ขอหั่นปลาหมึกก่อนนะคะ จะได้ทานง่ายๆค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ขอตัวไปทานก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีจ้า